คุณเคยจินตนาการถึงเฮลิคอปเตอร์ที่บินเร็วกว่าเครื่องบินรบไหม คุณกำลังมองดูอนาคตขององค์การรบทางอากาศที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ Bell V สองร้อยแปดสิบ Valor กำลังจะเข้ามาประจำการในภูมิภาคเอเชีย และมีแนวโน้มสูงมากกว่า ประเทศไทย คือหนึ่งในประเทศเป้าหมาย ความเร็วสูงสุดกว่า ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกลกว่า สาม เท่าของ Black Hawk คลิปนี้คุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมัน ทั้งเทคโนโลยีการใช้งานและราคาสุดพิเศษปี สองพันยี่สิบแปด ไปกับเรา Auto Carcrafted ได้เลยตอนนี้ เริ่มเนื้อหาหลัก สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่คุณจะได้พบกับเครื่องบินรบ รถหุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์ระดับโลกพร้อมวิเคราะห์เจาะลึกแบบเข้าใจง่ายในสไตล์ไทยๆที่เดียวในประเทศ ถ้าคุณรักความเร็วพลังและเทคโนโลยีทางทหารอย่าลืมกดติดตามเราไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก Bell V สองร้อยแปดสิบ Valor ปี สองพันยี่สิบแปด และคำถามคือ ประเทศไทยจะได้ใช้งานมันจริงหรือไม่ Bell V สองร้อยแปดสิบ Valor เป็นเฮลิคอปเตอร์ชนิด Tiltrotor หรือปีกหมุนปรับทิศทางได้ซึ่งพัฒนามาจากเทคโนโลยีของ วี ยี่สิบสอง Osprey ที่โด่งดังของกองทัพสหรัฐอเมริกาจุดเด่นที่สุดของมันคือสามารถขึ้นและลงแนวดิ่งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ แต่บินได้เร็วและไกลเหมือนเครื่องบินปีกตรึง วี สองร้อยแปดสิบ Valor ถูกพัฒนาโดยบริษัท Bell Textron โดยร่วมมือกับ Lockheed Martin ซึ่งเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และมีกำหนดการเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบแปด ภายใต้โครงการ Future Vertical Lift หรือ เอฟ วี แอล ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ยกเครื่องฝูงบินแนวใหม่ของอเมริกา ถ้ามองในมุมทางทหาร วี สองร้อยแปดสิบ Valor มีความได้เปรียบที่เหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปอย่างชัดเจนด้วยความเร็วบินสูงสุดกว่า ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเข้าถึงสนามรบได้รวดเร็ว ลดโอกาสถูกยิงตกจากพื้นดิน และสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลหรืออาวุธได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่า และถ้าเปรียบเทียบกับ ยู เอช หกสิบ Black Hawk ที่ปัจจุบันกองทัพไทยใช้อยู่ วี สองร้อยแปดสิบ Valor บินได้ใกล้กว่าถึง สอง เท่าในระยะประมาณ สามพันเก้าร้อย กิโลเมตร และสามารถบรรทุกทหารพร้อมอุปกรณ์ได้ประมาณ สิบสี่ นายพลังขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ Rolls-Royce เอ อี หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด เอฟ ที่ได้รับการปรับแต่งให้มีแรงดึงสูงสุดกว่า หกพัน แรงม้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในล้ำสมัยแบบดิจิทัลทั้งหมด ใช้ Fly by Wire ทำให้การบังคับควบคุมแม่นยำและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อม Data Link เชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นได้ทันที Bell V สองร้อยแปดสิบ ยังสามารถติดตั้งอาวุธ เช่นปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หรือจรวดนำวิถีและถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจพิเศษ เช่นต่อต้านการก่อการร้ายส่งหน่วยรบพิเศษ หรือแม้แต่ใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล แล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้คือ ประเทศไทยจะซื้อ V สองร้อยแปดสิบ Valor หรือไม่ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด นี้เองกองทัพไทยกำลังอยู่ในช่วงพิจารณาทดแทนเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้งานมานานอย่าง ยู เอช หนึ่ง เอช และบางส่วนของ Black Hawk ดังนั้น V สองร้อยแปดสิบ จึงถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะในแง่ขององค์การส่งกำลังพลข้ามภูมิประเทศอย่างรวดเร็ว ซึ่งเหมาะกับภารกิจในภาคใต้หรือพื้นที่ชายแดน สำหรับราคานั้นจากข้อมูลเบื้องต้นราคาของ Bell V สองร้อยแปดสิบ Valor หนึ่งลำในปี สองพันยี่สิบแปด จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทไทยต่อหน่วย รวมระบบควบคุมและอุปกรณ์เสริมพื้นฐาน ซึ่งถือว่าแพงกว่า Black Hawk ถึง สอง เท่าแต่ได้เทคโนโลยีใหม่ล้ำยุคในทุกมิติ หากประเทศไทยเจรจาจัดซื้อในระดับ สามถึงห้า ลำสำหรับหน่วยเฉพาะกิจพิเศษ หรือหน่วยรบทางอากาศ ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะสหรัฐอเมริกามีโครงการ เอฟ เอ็ม เอส หรือ Foreign Military Sale ที่อาจช่วยให้การจัดซื้อเป็นไปได้ในราคาพิเศษพร้อมระบบฝึกอบรมแบบครบวงจร อีกจุดที่ต้องจับตาคือเบลกำลังผลักดันให้ V สองร้อยแปดสิบ ถูกใช้งานในประเทศพันธมิตรนาโตและภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ซึ่งไทยถือเป็นพันธมิตรหลักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นในอนาคตอาจมีการนำเสนอแพ็กเกจพิเศษให้กับไทยโดยเฉพาะ Bell V สองร้อยแปดสิบ ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาแต่มันคืออนาคตขององค์การรบทางอากาศที่เร็วกว่า ปลอดภัยกว่าและฉลาดกว่าอย่างที่โลกไม่เคยมีมาก่อน และถ้าประเทศไทยตัดสินใจจัดซื้อจริง มันจะเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนกำลังทางอากาศของไทยอย่างสิ้นเชิง Auto Carcrafted จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Bell V สองร้อยแปดสิบ และการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยอย่างใกล้ชิด หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆทั้งเทคโนโลยีเครื่องบินรบและยุทโธปกรณ์ทั่วโลกฝากกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า